โอ้เราเจอเรือขี้โยนมานะครับผม โอ้ไอ้นั่นมันโยนว่ะน้อง โอ้มี YouTube ด้วย
三刀流奥義。一大三千大千世界。
แตกครับผม ยับเยิน ไอ้สตามโลกธาตุไปดิ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งครับสวัสดีกับพี่คนเดิมเลยนะครับเพิ่มเติมก็คือไม่มีเลยนะครับผมมาเพชรหายไปหมดแล้วนะครับผมนะ นะครับผมน้องๆครับดองเพชรไปบ้างนะครับช่วงนี้นะครับผมนะจะมีตู้ก็คือแบบว่ามีแค่โดฟานะครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ปั้นซับฟ้าก็อาจจะมองข้ามไปได้นะครับผมนะเรารอตัวใหม่ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับผมนะน้องๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็พิเศษมากนะครับมีน้องท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่ครับทำคลิปโรเจอร์ให้ดูหน่อยนะครับผมนะผมปั้นอยู่นะครับเพื่ออยากหาแนวทางในการปั้นโรเจอร์ด้วยนะครับผมนะแน่นอนนะครับพี่มีการถามเข้าไปต่อนะครับว่าอยากได้แนวไหนนะครับน้องก็บอกว่าได้แบบบู๊แหลกไม่สนไฟท่วมนะครับผมนะก็โอเคนะครับไม่ต้องยึดธงด้วยอันนี้ต้องบอกว่ายากนิดหนึ่งนะ <laughs> คอนเทนต์นี้ถือว่ายากนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรครับพี่ก็จะทำให้ดูนะครับผมแต่ว่าพี่ก็จะเล่นตามเกมทั่วไปนะครับและส่วนการปั้นโรเจอร์พี่จะมาแนะนำแล้วกันนะครับผมโอเคพร้อมกันหรือยังจ๊ะพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับปาร์ตี้ที่พี่จะใช้นะครับก็คือเป็นโรเจอร์แล้วก็คู่โอเด้งนั่นเองนะครับผมนะต้องบอกก่อนนะครับว่า meta โรเจอร์โอเด้งก็คือยังเล่นได้แน่นอนนะครับผมคือเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับผมสำหรับ sup ที่พี่เล่นก็โอ้โห108 158เลยนะ นะครับผมแต่ tag พี่น้อยนะครับผมบอกก่อน tag พี่น้อยมากนะครับเนื่องจากว่าพี่ปั้นจริงๆตัวละครพี่เวล100เยอะนะครับสำหรับสีเขียวแต่ว่าพี่เงินไม่พอนะครับผมช่วงนี้เศรษฐกิจตกอับมากๆนะครับผมเบรีหมดนะครับผมนะก็เลยปั้นตัวที่จะเป็น sup ในส่วนของ tag 3กับ4ไม่ได้นะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรครับผมแค่นี้พี่ก็เล่นได้แล้วนะครับผมนะไปดู detail กันหน่อยดีกว่านะครับผมนะสำหรับโรเจอร์นะครับผมโรเจอร์เป็นตัวละครที่ damage หนักมากๆนะครับผมซึ่งเขาสามารถ buff attack ได้นะครับผมนะจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องรีวิวกันมากมายนะครับผมนะแต่แน่นอนครับตัวละครนี้ยืนหนึ่งมานะครับเกือบ1ปีเลยนะครับผมนะตั้งแต่เขาออกมานะครับผมในปัจจุบันนั้นนะครับก็มีตัวแก้ทางเขาชัดเจนก็คืออาคาอินุนั่นเองนะครับผม นะครับผมแต่ทีนี้พี่เองก็เล่นอาคาอินุเหมือนกันนะครับผมดังนั้นพี่ก็จะรู้ว่าโรเจอร์ไม่ได้กากเลยนะครับผมนะใครบอก พี่ผมเอาอาคาอินุผมตบโรเจอร์นะครับผมบอกเลยแสดงว่าคุณยังไม่เคยเจอคนที่เขาซับหนาและเล่นเก่งจริงๆนะครับผมถ้าคุณเจอนะครับพี่จะบอกว่าเขาค่อนข้างเล่นโหดนะครับผมนะแล้วเขาตบอาคาได้นะตบอาคาได้นะครับถึงแม้คุณจะใช้กัปตันคิดอะไรก็ตามนะครับผมนะซึ่งในส่วนของอันนี้นะครับผมพี่ก็ใส่เหรียญเป็น3ฟรีไปนะครับผมเป็นสาย damage ไปจริงๆแล้วพี่อยากเปลี่ยนลูซี่มากๆนะครับผมนะแต่ว่าไม่ได้ทำแล้วก็คือพี่ไม่ได้ปั้นต่อแล้วนะครับผมนะในส่วนของ overboost พี่ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เศษพี่ก็เหลือๆนะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้ปั้นต่อนะจริงๆจะขึ้น boost 3แต่ว่าโรเจอร์เข้ามาเอ้ยไม่อาคาอินุเข้ามาก่อนนะครับผม นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นสำหรับคลิปนี้พี่ก็อาจจะเล่นระวังไฟท่วมนิดนึง นะครับผมแต่ถ้ามีโอกาสบวกพี่บวกแน่นอนนะครับผมนะพี่เล่นกับคู่โอเด้งดังนั้นพี่มีการยึดธงด้วยนะครับผมมาดูกันนะ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับ ราชาโจรสลัดนะครับผมนี่โคตรเท่ ว้า ซุปนี่เป็นไงโอเคนะครับไปชมกันเลยดีกว่ากับ Rank SS นะครับผมไปชมกันเลย โอ้เราเจอเรือขี้โยนมานะครับผมนะอ้าวแล้วเพื่อนไม่ยึดธงด้วยผมไม่รู้ผมอยู่แรงเอป่ะเนี่ย <laughs> นะครับผมโอ้โหผมยืมเกินเกตธงให้แม่งเอ้ยโรเจอร์ระดับราชาโจรสลัดต้องมานั่งเติมเกตธงบอกเลยครับว่าคอนเทนต์นี้ทำยากนะครับสำหรับโรเจอร์ช่วงนี้นะครับผมนะสำหรับคนที่เป็นสายสตรีมเมอร์บอกเลยนะครับผมแรง SS นะครับผมทำยากจริงนะทำยากจริงนะครับผมเนี่ยเพื่อนแบบไม่ค่อยเติมกันนะครับผมผมต้องมารอนะครับผมเกตธงตรงนี้นะครับผมไม่งั้นโดนแน่นอนนะโอเคเพื่อนหล่นมาแล้วเพื่อนล่วงลงมาแล้ว ล่วงลงไปโอ้มากดไม่พอใจนะครับผมคือแบบเป็นคนที่แบบใช้ตัวไก่นะครับผมนะใช้ตัวไก่มากนะครับโอเคจัดไปฮะ คือใช้ตัวไก่เองอะครับผมนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ โดนไปดิวัยรุ่นโอ้โหผมโดนเผาไหม้ไปดิครับผม โอเคนะครับเดินหนีแค่นี้หนีเว้ยแค่นี้หนีเว้ยแค่นี้หนีเว้ยเฮ้ย โดนไปดิครับ <laughs> ตายก็ไม่เป็นไรตายก็ไม่เป็นไรแล้วไงตายก็แล้วไง หูเจอไอเรือเมื่อกี้เว้ยเฮ้ยแม่งเก่งว่ะ นะครับผมนะโอเค ใจเย็นนะครับผมใจเย็นสำหรับโรเจอร์นะครับผมโอเคครับได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะจ๊ะ โดนไปดิครับผมนะ โอเคไม่โดนนะครับเราหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ หลอกล่อได้นะครับผมนะโดนไปดิครับผมเบาๆไม่โดนนะ ดึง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 โอเค โอเคยึดไปฮะโอ้ my god แม่งเอามาตายอีกแล้ว แม่งเอามาตายอีกแล้ว โยกไว้ฮะโยกไว้ฮะ ยึด ยึด ยึดไปแล้วก็ตามด้วยข้างบนนะครับผมนะ ยึดยึดแล้วก็ว่ากันนะจ้า <laughs> พุ่งออกมาพุ่งออกมาเลย กัปตันคิดกัปตันคิด กัปตันคิดกัปตันคิดกัปตันคิดก็ต้องแตกกัปตันคิดก็ต้องแตกแตกไปเลยนะจ๊ะโอเค <laughs> ยึดไปแล้วครับผมยึดเร็วอยู่นะครับผมเลือดเยอะเลือดเยอะยึดเร็วเปล่าวะใช่เปล่าวะเราก็จำไม่ค่อยได้วะเอาจริง เอาดิเอาดิเอาดิเฮือเฮือเฮือตายไอ้เวรเอ้ย เจอรอว่ะ แต่ทีมมันโหดนะผมทีมมันโหดกว่าเรานะ จริง โอ้ยนะมันโยนว่ะน้องเอ้ยพี่ก็ไม่ค่อยอยากเล่นเพราะอย่างนี้เลยนะครับผมมาโยนเกมอะครับ โยนเกมอะครับ นี่ นี่ไงแตกไปเลยครับผม โอ้โหเกือบตายเลย เนี่ยมันมาโยนเกมอ่ะน้องผมไม่รู้จะทำไงฮะ คอนเทนต์ทำไม่ได้เลยนะจ๊ะ เนี่ยนะครับผมมาโยนเลยนะจ๊ะ โอ้มี YouTube ด้วย แรปนะครับผมถ้าเรานะครับผมไม่เล่นอาคานะครับผมเราก็ไม่ค่อยกลัวไอ้ อะไรนะโดฟาสักเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคหลบออกไปนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะใช้ skill แล้วก็หลบออกมาหูก็จะโดนไปนิดนึงหูเลือดลดเยอะเหมือนกันนะ ลดเยอะเหมือนกันนะ โดนหนักอยู่นะจ๊ะโอ้โหยังมึนอยู่เลยยังมึนอยู่เลยยังมึนอยู่เลย โดนไปดิแรกไปดิครับผมรออะไรอะ รออะไร รออะไรจ๊ะรออะไรจ๊ะ โอเค โอ้โหหนักเลยนะจ๊ะอ้าวมาดิอ้าวมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหไม่ค่อยสะเทือนนะไม่ค่อยสะเทือนนะแต่แรงอยู่นะครับผมแต่แรงอยู่นะแรงอยู่แรงอยู่ลงมากันลงมากันลงมากันใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราก็ไปนู่นนี่ครับผมรออะไรฮะเราก็ไปนู่นนี่ครับรออะไรครับผมเฮือ โอ้เฮือโดนไฟท่วมฮะ <laughs> อาคาหูอาคาเก่งเออต้องระวังกดตกใจด้วยกดตกใจด้วย กดตกใจด้วยอ่ะคือแบบอย่างชอบอ่ะ อย่างชอบเลยอ่ะพวกเขาชอบกดตกใจอ่ะ อย่างชอบเลยนะครับผมนะจริงๆจากใจเลยโอเคนะครับผมนี่อย่างชอบผมนี่อย่างชอบเลยอ่ะ นี่ไงอยากจะกดตกใจเหมือนกันแต่มันไม่ตายวะ <laughs> หนีดีกว่าหนีดีกว่านะครับผมนะโรเจอร์ถ้าเจออาคาถอยนิดนึงนะไม่น่ารอดนะครับผมนะโอเคโอเคเลือดเขากลับมาเต็มโอ้โหมันเกินไปพี่เกินไปโอ้โหจะตายแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวถอยมาก่อนนะครับไม่งั้นเราจะตายนะครับผมอ้าวยังไงยังไง ดีดีอะดีอะดีอะดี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 โอเค เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย โอเคจัดไป โดนไปดิครับผม เฮ้ยไอ้รอนี่มันเถื่อนรอมันเถื่อนจริงนี่แตกไปเลยเป็นงานไม่ต้องอะไรเลยนะครับผมตายอย่างเขียดนะครับผมนะโอเคจัดไปครับ เขาเหลือโอเด้ง <laughs> เขาเหลือโอเด้งไงเป็นไงเป็นไงตกใจเหรอน้องตกใจมากไหม ตกใจมากใช่ไหม ตกใจมากใช่ไหมจ๊ะ แต่เราแต้มกากมากนะครับตอนนี้ เฮ้ยโรเจอร์เขาเดินโรเจอร์เขาเดินโรเจอร์เขาเดินโดนไปดิครับผมแตกไปนะครับ 24,000 เป็นไงบอกแล้วนะจ๊ะว่าเราเถื่อนนะครับผมนะเราอัพค่าซับมาเถื่อนมากนะครับผม โอ้โหไม่ทันการ ไม่ทันการที่ครับผมรออะไรเป็นไงหัวเราะเหรอ หัวเราะไงหัวเราะไงมีความสุขมากไหมมีความสุขมากไหมมีความสุขในบนความทุกข์คนอื่นมันสนุกกันหรือไงหลบไปดิครับผมแล้วก็ฟันไป3ทีฟันไป3ทีฟันไป3ทีนะครับผมเพราะเขายังซับน้อยนะครับผมมาดิ รออะไร6 5 4 3 2เฮือกระเด็นออกมา แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยวัยรุ่นตายได้ยังไง เฮือ MVP มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไม่แน่ใจว่าซับ ระดับ158นะครับผมจะรับมืออาคาได้หรือเปล่านะครับผมนะโอเคแต่เราจะเล่น play safe นิดนึงนะจะเล่น play safe นิดนึงเราจะเลี่ยงที่จะเจออาคานะครับผมแล้วเราก็ไปลุยเลยนะจ๊ะกับ อุ้ยคีเนมอนว่ะเรานึกว่าจะเจอกับตันคิด โอเคนะครับผมโอเคโดนไหมฮะ ซึ่งยังไม่ได้ buff มันก็จะยังไม่แรงมากนะครับผมนะโอเคเราจะขึ้นมานี่จะขึ้นมานี่ก่อนนะครับผมผมไม่รู้ว่าอาคาตอนนี้เขาไอ้นี่หรือยังโอเค โอเคยึดไปฮะ โอเคน่าจะโดน อยู่นะครับผมนะนี่นะครับผมคิเนมอนโดนไปฮะแตกไปฮะ อู้มีเลือดด้วยจ้ะโอ้เลือดเราไม่แทบไม่ลดเลยนะครับผมนะโอเคจัดไปนะครับ โดนไปนะครับผมอาคานะ อาคายังมือติดมืออยู่นะครับผม โอเค โอเคอาคาแตกไปแล้ว เฮ้ยผมโดนตัดเลือดมาโอ้ วัยรุ่น รอมันเถื่อนนะครับผมเนี่ยผมไม่ค่อยจะชอบรอนะครับผมรอมันเถื่อน ไม่ชอบรอไม่ชอบรอใครไม่ชอบรอใครเลยนะครับผมโอเคยึดไปฮะ ยึดไปฮะเบาๆฮะ โอเคจัดไปฮะจะแตกหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ โอ้โหตายวัยรุ่น เขาติดบูทนะเว้ยจริงๆเขาติดบูทเว้ย <laughs> แก้ตัวไปกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผม โอเค นี่ไง ไม่โดน กับอ้าวเฮ้ยไม่ได้ฆ่าวะ <laughs> โอเคแตงคืออะไร นี่ไงแตกไปแล้วครับผม ได้เลยได้เลยกัปตันคิดเหรอจ๊ะ กัปตันคิดเหรออ๋อไม่โดน <laughs> โดนอะไรวะเนี่ยปาดวืด โอเคมาแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วจ้ามาช่วยแล้วแต่ลงไปนี่ เอาดิเอาดิเอาดิเคยเห็นโรเจอร์ไม่กลัวก๊อตไหมเคยเห็นโรเจอร์ไม่กลัวก๊อตหรือเปล่ามาดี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 โอเคตรงนี้แม่งเต็มเลยว่ะจริง ตรงนี้แม่งเต็มเลยนะครับผม ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิผมรอคุณอยู่ นี่นี่ อุ้ย เถื่อนเกินไปแล้วน้องเถื่อนเกินไปแล้วน้อง อุ้ยอ้าวโดนดิเอาโดนดิโดนดิโดนไปดิโดนเรียบร้อยครับผมกูจ็อบเป็นไงเป็นไงมันต้องเล่นรู้ทางนิดหนึ่งนะครับผมนะ ต้องเล่นรู้ทางนิดหนึ่ง โอเคอย่าโดนข้างบนอย่าโดนอย่าโดนข้างบนข้างบนอย่าโดน บนอย่าโดนเฮือ สวยงามครับผมผมไม่ได้แบกเลยว่ะแม่ง <laughs> ต้องเป็น OF King หรือเปล่าโอ้โหเป็นคารามายเว้ย โอเคนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับโรเจอร์เล่นได้แน่นอนครับคือมันเล่นโหดมากนะ โรเจอร์ ถ้าเทียบกับไคนูแล้วนะครับผมคือโรเจอร์แพ้ทางไคนูก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยศักยภาพของเขาตีคิดแตกหมดอะคือตีตบตัวไหนก็แตกคือเป็นตัวที่ damage แรงมากนะครับผมแล้วก็ ใครที่ปั้นอยู่ปั้นเลยนะครับผมแต่การรับมือกับอาคาอินุในยุคนี้นะครับพี่จะแนะนำในเชิงที่ว่าเราต้องปั้นค่า sup ให้เยอะนะครับผมน้องเคยเจอโรเจอร์ sup 160ไหมฮะ ถ้าเจอ sup 160เนี่ยบอกเลยว่าเถื่อนมากๆนะครับผมแล้วก็ อาคาอินุสู้ได้ไหมถ้าเราหลบได้แล้วเราตบมันสัก3รอบนะครับผมยังไงอมตะของมันเนี่ยเรียกได้ว่าหมดหนทางเลยนะครับผมนะมันมีวิธีบวกนะครับก็คือเวลาเราต้องดอนหลบไปได้นะครับตอนอมตะแล้วเราก็เข้าไปบวกเลยนะครับผมนะไม่ต้องไปกลัวนะครับเพราะเราจะเป็นอมตะอยู่ประมาณสักไม่กี่วินะเราก็เข้าไปบวกจังหวะนั้นเลยนะครับผมนะมันก็จะสามารถที่จะทำให้อมตะเขาหายนึกแน่นอนว่า เราจำเป็นนะครับผมที่จะต้องพึ่งเพื่อนนะครับผมให้เพื่อนเข้ามาช่วยตีด้วยนะก็คือ1-1เนี่ย1-1เนี่ยพี่ว่าไม่แพ้ใครนู้นะแต่ต้องระวังอย่าโดน skill เขาเช่น skill หมาแดงห้ามโดนนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของ skill อมตะนี่ห้ามโดนด้วยเพราะมันแรงมากๆเลยนะพี่บอกก่อนนะครับโดนทีครึ่งหลอดเลยนะครับถ้าชอบในคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Artornative โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
よう侍。カムサリ。